สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็ค เอส บี ซี แปดสิบสอง คูณ ยี่สิบ อัปเกรดที่ทำได้แบบ Unlimited Repeatable นะครับเพื่อนๆ หลังจากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่ผมได้ลงในช่องไปว่าเพื่อนๆจะทำแพ็คนี้ยังไงนะครับ ที่ถือว่าเป็นแพ็คที่มีโอกาสลุ้นการ์ด ที วาย มากที่สุดในเกมมาตอนนี้แล้วนะ และทำได้แบบไม่จำกัดด้วย ปกติเราก็จะมีแปดสิบสามคูณสิบมาให้ทำมั่ง แปดสิบสามคูณห้า Attacker Midfielder แต่ส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยมันจะจำกัดจำนวนไว้อยู่นะครับ อย่างเช่นวันหนึ่งทำได้ สาม ครั้ง หรือบางอันทำได้แค่ครั้งเดียวทำให้สมมติพอเราเปิด สาม อันปุ๊บ เราก็ไม่มีซองอะไรให้เปิดแล้วนอกนั้นเพราะว่าอันอื่นๆเราก็ต้องไปเล่น Division Rival ให้ได้ของรางวัล Rival ของรางวัล Squad Battle ของรางวัล FUT Champ ของรางวัลหมวดรัฐไอ้พวกนั้นไปใช่ไหมครับ หรือต้องไปทำ Objective ต่างๆ ในการที่ Indie Play โหมดโดโหมดดาโหมดครับ แต่ว่าการ loop เนี่ยมันเพื่อสามารถเอานักเตะที่เราไม่ได้ใช้เนาะหรือจะเป็นตัวที่แบบเออ rate สูงๆหน่อย แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดเตียวทองที่มีเยอะๆนะครับ หรือจะซื้อมาทำอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งหมดนะครับ เป็นการ cycle เพื่อได้ลุ้นซองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเติมใน store เราก็ได้แพ็คดีๆมาเปิดได้กับ เอส บี ซี ที่ชื่อว่า แปดสิบสองคูณยี่สิบ อัปเกรดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา guiding แพ็คนี้กันครับแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนนะครับจะแปดสิบสองคูณยี่สิบทำไปครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะได้แพ็คการ์ดกลับมา ยี่สิบ ใบนะครับ การันตีว่าทุกใบนี้จะเรตติ้งมากกว่า แปดสิบสอง เนาะ วิธีการทำต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ จะใช้การ์ด Team of the Week หนึ่งอันนะครับ เป็นการ์ดสีดำเนาะไม่พอก็ไปทำใน เอส บี ซี แปดสิบสาม ที โอ ที ดับเบิลยู เนาะเพื่อนๆใส่เข้าไปปุ๊บ แปดสิบสามบวก inform ตัวหนึ่งส่วน squad อันขวาให้ใส่ประมาณ แปดสิบสี่ มี แปดสิบหก ขึ้นไปตัวหนึ่งก็เสียไปประมาณ ยี่สิบสอง ตัวนะครับ กลับมาก็ส่วนใหญ่ผมว่ายากนะที่จะขาดทุนก็จะมีขาดทุนบ้างบางทีเวลาไม่ได้ inform หรือว่าบางที loop ไปแล้วได้ตัว rate ต่ำมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็คิดว่าเพื่อนๆสามารถ cycle ไปเรื่อยๆจนกว่าที่เพื่อนๆจะได้ตัว Team of the Year หรือบางทีบางคนได้แล้วอยากได้เพิ่มตัวนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะมีให้ loop นะครับแพ็คนี้ก็จะออกไปพร้อมกับการ์ด Team of the Year นะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมลองไปจัดกันนะเดี๋ยววันนี้ผมจัดไปยาวๆนะครับว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสมหวังไหมหรือว่าจะได้เป็นแค่ตัว Honorable Mention ยังไงก็เดี๋ยวฝากดูกันไปยาวๆ แล้วก็เปิดแพ็ค loop การ์ดไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนสมหวังได้ตัวที่อยากได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำสำเร็จไหมสำหรับ challenge อันนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดส่งกด sub ได้เลยนะครับตอนนี้เส้นทาง สามหมื่น sub ปีใหม่แล้วอยากไปถึง สามหมื่น sub มากๆเลยเพื่อนคนไหนเข้ามาดูประจำกันแล้ว อย่าลืมช่วยสนับสนุนนะครับเด็กง่ายๆในการกดไลค์กดคอมเมนต์หัวจงหัวใจสีน้ำเงินหรือโลโก้ ที วาย ก็ได้ แค่นี้ก็จะช่วยผมได้มากๆแล้วนะครับสำหรับการสนับสนุนช่องนะครับหรืออาจจะช่วยกันกด sub อันนี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เริ่มกันเลยครับเพื่อนๆซองแรกของคลิปวันนี้นะ แปดสิบสองคูณยี่สิบ ผมจะสตาร์ทด้วยตั้งต้น สอง อันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ผมตั้งใจว่าคลิปนี้ เหมือนที่บอกจนกว่าจะได้ ถ้าไม่ได้ก็อันแปดสองคูณยี่สิบแพ็คใน store กวาดให้หมดไม่เอาให้เหลือวันนี้ต้องได้สักตัวหนึ่งมาเริ่มเลยซองที่หนึ่งผมไม่รู้ผมจำเป็นต้องนับไหมว่าผมเปิดไปกี่อันนะครับ ผมจะพยายามค่อยๆอัปเดตตัวเลขไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าเอ้ยมันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ก็ผมจะได้มาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าได้ inform อย่างนี้โอเคเลยนะครับ นี่ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถ้าออก inform หนึ่งอันผมคิดว่าไม่ขาดทุนแน่นอนที่จะเอาไปทำอีกรอบหนึ่งโดยไม่ได้เสียอะไรเพิ่มนะครับ ไป ก็ยังไม่มีนะครับ แต่ยังมีขอบเรื่อยๆนะ อืม inform อีกแล้วขอบคุณมากๆเลย นอกเหนือจากแพ็คแปดสองคูณยี่สิบที่เพื่อนๆได้เนี่ยเพื่อนๆจะได้แพ็ค premium gold ตรงนี้ด้วยนะครับ คูณสองด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ขายหมดเลยก็สะสมเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้นะ บางคนได้ตัว inform จากในนี้เนี่ย อย่างเงี้ยก็ สองหมื่น กว่าแล้วนะ ถ้า inform ออกแบบเนี้ยทุกคนพยายาม quick sell ไว้ก่อนเนาะเก็บตัว rate สูงๆไว้ก็ได้ ที่เหลือก็ quick sell ไปนะครับ ก็จะได้ สองสามพันทุกซองทุกซองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็จะได้เพิ่มเงินด้วยนะครับ ผมว่าก็เป็น move ที่ดีนะที่จะทำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมผมจะ quick หมดเลยก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะขายเป็นอันๆก็ขายได้นะ ลองไปตั้งดูว่าจะออกหรือเปล่านะครับ อันนี้ได้ หนึ่งพัน coin ตรงนี้ด้วยนะครับปึ๊บก็ยังไม่ได้นะครับ ดาวไว้ก่อน นี่เดบอยเหรอ โอเค inform เดบอยซ้ำจัดเก้าสิบนะครับ อันที่ห้าไปที่สองคูณยี่สิบ inform inform ใครเอ่ย ดูโมเน่นะครับอืมอันที่หกปึ๊บยังไม่มี ตอนนี้ speed ผมคือทำทีละสองอันนะ คือการ์ดมันวนไปวนมาอยู่เงี้ยครับ มันมันหมดมีอยู่แค่เนี้ย โดกูมี inform ด้วยขอบคุณครับ inform ทั้งสองอันอย่างนี้ก็สวยเลยอ่ะไปทำมาอีก ต่อไปก็จะเป็น แปดสิบสามคูณสิบบ้างล่ะนะครับ ลุยกันเลย ก็ผมจะขอนับเหมือน แปดสอง ไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นซองที่ แปด หรือเปล่านะครับอ่ะวันนี้เป็นซองที่ แปด แล้วกันนะครับซองที่ เก้า อืม ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังมีขอบทุกอันนะ ไม่รู้จะมี inform ให้ผมบ้างหรือเปล่า มีตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณจริงๆ ผมตั้งใจว่าผมจะเปิดให้ถึง ห้าสิบ นะ เป็นอย่างน้อย อันที่ สิบ ก็ยังมีแต่ขอบนะครับ ไม่มีฟ้าอะไรทั้งนั้นนะครับ น่าจะเป็นซาก้าหรือเปล่าอู้ไม่ใช่เป็นโรดิโก้นะครับเพื่อนๆทองม้วนอีกแล้ว แล้วก็อันนี้คืออันที่ สิบเอ็ด นะครับ แปดสิบห้าคูณสาม Attacker ใน เอส บี ซี ที่ผม loop มานะ โอเค สิบเอ็ด นะครับ นับไป โอเค ไปต่อซองที่ สิบสอง ของวันนี้ครับเพื่อนๆ อีก สี่ อัน ลุย ยังไม่ได้ ข้ามเหมือนเดิมนะครับ inform สองตัวขอบคุณ ซึ้งใจมาก ๆ เลย ซึ้งใจสุดๆ สิบสาม Lucky Number ก็ยังไม่ได้ อันนี้คืออันที่ สิบสี่ นะครับ เพื่อนๆเลขของ The King Henry ก็ยังไม่มานะ เป็น ซี ดี เอ็ม ใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มี Inform มาหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังไม่มีแม้แต่ Honorable Mention เลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะเนี่ย ว่าดวงผมมันจะขนาดนี้เลยเหรอ อันที่ สิบห้า ก็ยังไม่ใช่วันนี้นะครับ น่าจะเป็นลูก้าโมดริกที่เดินออกมาเนี่ยผมเห็นทรงผมผมก็รู้แล้ว หนัก อันที่ สิบหก ครับเพื่อนๆ มาดิ ยังไม่ได้ สิบเจ็ด ให้ดูกันแบบเต็มๆไปเลย แปด มาได้แล้ว ยังอีก โอ้โหถามจริงอะไรเนี่ย ยังไม่ใช่อีกเหรอ มาได้แล้วนะ แต่ทีวายกี่โมงแปดสิบสองคูณยี่สิบ ก็ยังไม่ใช่วันของผมนะครับ จริงอะ inform สองตัวขอบคุณ อันนี้จะเป็นซองที่ สิบแปด ของผมนะครับเพื่อนๆ ไปลุยกันเลย inform ขอบคุณ inform อย่างนั้นเหรอ ใครเอ่ยสองตัวไหมตัวเดียวอาคูเช่นะครับอาคูเช่สิบเก้าก็ยังไม่มี โน้ตไว้ก่อนสิบเก้าปึ๊บมามี inform อีกตัวหนึ่งอยู่นะ โอเค อันที่ ยี่สิบ กับแพ็คแปดสิบสองคูณยี่สิบ ยังไม่มา ยี่สิบเอ็ด ก็ยังไม่มี สิงบูต้องสีนี้ใช่ไหมเออ จริงๆ ไปต่อซองที่ ยี่สิบสาม ครับ ยังไม่ใช่ ยังไม่มา ยี่สิบสี่ ก็ยังไม่ใช่ ซองที่ ยี่สิบหก ครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่ใช่นะครับ ก็ยังไม่ใช่ แต่ก็ยังจะไปต่อนะวันนี้นะครับ อันต่อไปสำคัญนะ เป็นเลขวันเกิดผมด้วย ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซองที่ ยี่สิบเจ็ด เลขวันเกิดผม อันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเพื่อนๆ นี่คือเลขวันเกิดของผมเองนะ จะมี Team of the Year ได้หรือยัง ไม่เกี่ยวอะวันเกิดอะไรก็ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นน่ะ บูโน่เหรอ ของขวัญวันเกิดผมอะอันที่ ยี่สิบแปด ครับ Inform ยี่สิบแปด มาเป็น Inform ครับ ใครเอ่ย โอ้ let's go อู้ Honorable Mention ดีใจดีไหมเนี่ย แบ็คขวาเยอรมัน นี่เป็นกวินออกข้างหน้าเหรอ ถ้าเกิดมีสองตัวเหรออย่างเงี้ย สองตัวเหรอ จริงดิเอาไม่ตัวเดียว คือมันวอลตัวเดียวเฉยๆนะครับ กวินกลับมาอีกแล้ว อีกครั้งหนึ่งต่อ Inform นะครับ Inform แล้วก็อันที่สาม ก็ยังไม่ใช่นะครับ ไอเอ่ย ชัวเมนี่จริงดิ ไปต่อ แปดสิบสองคูณยี่สิบ ยังไม่มาอีก ใครเอ่ย โอซิเมนเหรอ อืมแต่มี inform ให้ผมตัวนึงด้วยนะ อันที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับแล้วครับเพื่อนๆ มา ก็ยังทองอยู่ครับ ทองม้วนไปสองคูณยี่สิบ inform มีไหมอันนี้ไม่มีไม่เป็นไร อันนี้แปดสามคูณสิบบ้างแหละครับเพื่อนๆ อู้ Honorable Mention มา ได้ลุ้นไหม ไอเอ่ย ขอดีๆหน่อยนะ ไม่เอากวินไม่เอาไหมเมยองแล้วเด้อ Please อู้มูเซล่านะครับ ผมได้ไปแล้วป่ะวันเนี้ย ผมน่าจะมีอยู่แล้วครับ ซ้ำใช่โอ้เสียดาย จริงๆ mention ก็ยังมีตัวดีๆนะ ถ้าแบบเป็นวาเวเด้อะไรอย่างเงี้ยก็คงตึงน่าดูเลยอะลูดิเกอร์วาเวเด้อะไรอย่างเงี้ยผมอยากได้นะ อืม แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับมาไปสองคูณยี่สิบอีกอันหนึ่ง นี่ก็ทองนะครับ มูเซล่าก็ตัวละหกหมื่นกว่านะทุกคน แต่ถ้าใครได้มาเนี่ย เล่นดีมากๆเลยนะสำหรับเริ่มต้นเนี่ย เอาไปใช้เล่นกันได้เลยนะครับเพื่อนๆบาเยิร์นก็ลิงก์ไม่ค่อยยากหรอก ลิงก์บาเยิร์นนะครับ เอ่อแปดสามคูณห้า midfielder บ้างล่ะ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ อือฮึเดคแคนไรส์แปดหกคูณสามแรโก ไม่มีอีก โอเค เอาอีกแปดสองคูณยี่สิบไม่มี Team of the Year สักทีเมื่อไหร่ Team of the Year จะมาหาผมนะ inform หนึ่งตัวที่เหลือ rate ประมาณแปดสี่เองนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้ไงขอบคุณมากๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะเด็กก็ดูไป loop ไปพร้อมๆกันแบบนี้แหละเนาะโอเคครับ มา อ๋ออันนี้ก็ยังไม่มีครับ เร็วแล้วสามสิบกว่าซองแล้วนะ ก็ยังไม่เจออีกครับ อันนี้เหมือนจะไม่มีขอบด้วยนะ แต่มี inform นิดนึงครับ ที่เหลือ แปดสี่ แปดสาม เองยิ่ง loop ยิ่ง rate ต่ำลงเรื่อยๆ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาอีก ไปต่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปจบที่ตรงไหนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เลยเพื่อนๆพอมันไม่ได้มันก็ไม่อยากจบอะถึงแม้จะเปิดมานานขนาดไหนแล้วก็เถอะนะครับ มันคาใจจริงๆนะถ้าแบบผมเปิดแล้วมันไม่ได้เพื่อนๆ อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ มี inform ให้ตัวหนึ่งนะเพื่อนๆขอโทษจริงๆนะใครดูมาถึงตรงนี้รู้สึกเบื่อนะครับเพราะว่า มันไม่มีจริงๆผมก็อยากมีตัวดีๆมาให้เพื่อนๆดูแล้วผมก็อยากจะเลิกเปิดแล้วเหมือนกันครับแต่มันยังไม่มายังไม่ใช่อีกขอตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ที่แรกอะผมคิดว่าเอ้ยถ้าผมได้ประตูอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่อยากจะนับเพราะผมได้หรือว่าได้ตัว mention ตัวอื่นๆมาอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะนับแต่ตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าผมขอเป็น Team of the Year จริงๆต่อให้เป็นประตูก็ได้ผมอยากจะจบคลิปนี้แล้วไม่ไหวแล้วกับความเกลืออันนี้นะครับที่เปิดวนไปวนมาทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแล้วเราก็ไปสตาร์ททำใหม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยก็ยังไม่ได้อีกอ่ะก็ต้องสู้แล้วครับไปต่อเฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะได้การ์ด Team of the Year เนี่ยเพื่อนๆมาเดียวกัน Inform ไอเอ่ย ของโมนาโกแน่เลยได้ไปหลายรอบละ อู้สาม inform ไปเลยเหรอเอ้ยอันนี้ดีเฉยสาม inform ขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ inform ใบหนึ่งนี่ค่อนข้างแพงมากๆเลยนะถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะลองซื้ออ่ะมา loop ก็ได้หรือจะซื้อการ์ดจัดแปดสี่แปดสองไป loop แปดสิบสาม ที โอ ที ดับเบิลยู ก็จัดได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่ใช่นะสำหรับอันนี้ผมมีชุดนี้สี่ซองนะครับที่ทำมา นั่ง loop นานกว่าตอนเปิดเยอะเพื่อนๆก็เดี๋ยวรัวๆกันแบบนี้แล้วกันสำหรับเพื่อนที่ดูย้อนหลังเนาะ หลังๆผมก็ไม่ได้นับจำนวนแล้วนะเพื่อนๆว่าผมเปิดไปกี่ซองนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่เนาะว่ามันเยอะจริงๆ อันนี้ไม่มี inform inform ไปออกอันแรกอันสองอันหลังนี่ไม่ออกนะครับชุดนี้เฮ้ย น่าจะมีสักสี่สิบซองได้แล้วมั้งวันนี้นะครับ อ่ะมา ความพยายามมันไม่เกิดผลสักทีเนี่ย เมื่อไร เมื่อไหร่จะถึงเวลาของผมสักที โอเคนี่มี inform สองตัวอีกแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยโอเคเพื่อนๆผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าผมจะเปิดอีกแค่สิบซองสุดท้ายเท่านั้นนะสำหรับคลิปวันนี้ถ้ามันไม่สำเร็จจริงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะอ่ะมาลุยกันนับเป็นสิบอันเนาะหลังจากนี้นะครับอันที่หนึ่งมายังไม่ใช่ปึ๊บ ก็ยังไม่ใช่นะอันนี้นะครับไอเอ่ย โอ้โอเค อันที่สาม ของชุดสุดท้ายไม่ที่ว่าได้เยอยู่ไหนหมดเนี่ย mention ก็เอามาก่อนก็ได้ ตอนนี้อยากเห็นสีฟ้ามากๆเลยสีฟ้าหน่อย come on โอ้โหจริงดิไม่มีเลยอ่ะเพื่อนๆหนักจัด let's go อ่าไม่มี คุณโดกันนะครับปึ๊บ มาได้แล้วนะไม่มีเลย mention ก็ไม่ออก จริงๆเลยนะเนี่ยมา อันหนึ่งนะครับแปดสามคูณสิบอันนี้ก็ไม่ออกนะ มี inform มาให้ตัวหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ อืม ไม่มีเลยนะครับ แต่มีขอบนะ ไอเอ่ย อู้เดยองเลเอาต่อมาก็จะเป็น แปดสิบห้าคูณสาม Attacker กันครับ ซองนี้ถือว่าเป็นซองที่ใหญ่มากๆเลยนะ เพราะว่ามัน แปดสิบห้า ขึ้นไปแล้วอะแต่ก็ยังไม่มี กิสมันนะครับ มีทั้ง สาม ตำแหน่งเลยนะ ของชุดนี้นะครับ มิดฟิลเดอร์ด้วยก็เป็น แปดสิบห้าคูณสาม เหมือนกันทำจาก เอส บี ซี นะ เพื่อนๆอย่าลืมไป loop กันนะครับ อืม rate ดีจริงๆ Team of the Year แสบตาได้แหละบอกเลย ของ defender บ้างล่ะ ก็ยังไม่มีนะครับ อืมดูดิกงลูดิเกอร์อะไรพวกนี้ผมก็เอานะจริงๆแล้วอ่ะ โอเคสี่อันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ได้ก็ยอมแล้วนะทุกคนอ่ะ มาครับ let's go ปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้ายก็ไม่มี ถ้ามาออกในชุดสุดท้ายผมคงจะ happy มากๆนะเพื่อนๆ แต่คงยากน่าดูเลยครับ ดูจากสภาพแล้ววันนี้น่าจะไม่ใช่วันของผมครับทุกคนส่วนเมื่อคนไหนอยากรู้ในเรื่องของการ loop เนี่ยว่าผมทำยังไงเนี่ยแบบไม่จำกัดเนี่ย ผมได้ลงคลิปลงไว้เมื่อวานแล้วนะครับสำหรับแนะนำวิธีการ loop นะว่าไปเอาซองนี้จากไหน และทำยังไงให้มันทำได้แบบ Infinity UNLIMITED ไปเลย ก็ไปดูกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่คือผมเปิดแบบทองเยอะจนผมลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าผมเล่นอยู่ในช่วง ที วาย อ่ะ นี่ถ้าไม่บอกว่าอยู่ช่วง ที วาย นี่ผมลืมไปแล้วนะ เพราะ mention แม่งก็ไม่ออกไง อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งท้ายคลิปนี้ไว้ที่เท่านี้เลย ยังไงขอทุกคนโชคดีนะครับในช่วงเทศกาล Team of the Year โค้งสุดท้าย คืนวันศุกร์ตีหนึ่งก็จะออกจากแพ็คกันหมดแล้วนะสำหรับการ์ด Team of the Year ตึงๆเซตนี้ ก็ grinding กันให้เต็มที่นะครับส่วนตัวผมเองคงต้องยอมแพ้แหละ แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ยังมีของรางวัล Division Rival ให้ผมลุ้นอีกก๊อกหนึ่งอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนยังเก็บ win ไม่ครบก็อย่าลืมไปเก็บกันให้ครบนะยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจมากเลย วันนี้จริงๆคลิปอาจจะดูเหมือนไม่ยาวนะเพราะผมตัดมาแค่ตอนเปิด แต่จริงๆผมเสียเวลาในการ loop แต่ละอันกูจะได้มาเนี่ยค่อนข้างนานมากๆก็หวังว่าจะดูการเปิดแพ็คกันแบบจัดเต็มแล้วกันนะครับขอโทษจริงๆที่ไม่มีการ์ด ที วาย มาให้ดูนะ ทุกคนยังไงก็อ่ะเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ